ดื่มน้ำผลไม้เป็นกล่อง ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยทำไมผลการตรวจสุขภาพรอบนี้ หมอบอกว่าเริ่มมีภาวะเสี่ยงต่อไขมันฟอกตับละคะ อันนี้คือลูกค้าเอาผลการตรวจสุขภาพมาให้เภสัชเฌอเอมดูนะคะ ทุกคนคะ พวกน้ำผลไม้ที่เป็นกล่อง พวกน้ำอัดลม น้ำชาเขียวที่พร้อมดื่ม พวกขนมขบเคี้ยว ขนมเค้กคุกกี้นะคะ เขาจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำตาลฟรุตโตสค่ะ น้ำตาลตัวเนี้ยค่ะ เขาทำมาเสมือนกับสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ แต่ว่าร่างกายของเรานะคะ หากได้รับมากกว่า 6 ช้อนชานะคะ จะเกิดอันตรายต่อร่างกาย โดยการที่ เขาจะ สลายกลายเป็นไขมัน แล้วก็จะไปฟอกอยู่ตามบริเวณตับค่ะ เมื่อฟอกมากขึ้นนะคะ ตับก็จะมีการปรับปรุงตัวเองนะคะ ปรับปรุงโดยการที่ว่าจะมีไขมันแทรกเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้เกิดปัญหาคอเลสเตอรอลในร่างกายสูง ความดันสูง เบาหวานอ้วนลงพุงนะคะ และที่เลวร้ายกว่านั้นนะคะ ก็คือว่า เป็นไขมันฟอกตับได้ แล้วก็เป็นมะเร็งในตับได้นะคะ ฉะนั้นกรณีเคสคนไข้รายนี้นะคะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนจากการดื่มผลไม้เป็นกล่องนะคะ มาเป็นการดื่มผลไม้ โดยการที่ว่าซื้อผลไม้มาแล้วก็เอามาปั่นเองดีกว่านะคะ หากท่านไหนไม่มีเวลานะคะ ก็อาจจะใช้ตัวนี้แทนก็ได้ เป็นน้ำวิตามินผักผลไม้ 5 สีตัวนี้ใช้สารให้ความหวานซูคราโลส ซึ่งองค์การอนามัยโลกอะค่ะเขาบอกไว้ว่าปลอดภัยสามารถใช้ได้ไม่เป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งด้วยค่ะทุกคน จากการดื่มน้ำผลไม้ก็มาดื่มน้ำผักวิตามิน 5 สีดีกว่านะคะ